ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย เมาท์ทูเมาท์ เจ้านายเจ้าขุนเปิดใจถึงสเปคสาวในฝัน ทีมสะใภ้มโนรีบส่องด่วน
วิดวิดวิดวิ
ดีดี
ว
มโน
อันนี้อะไรคะ อันนี้จะให้มโนหรือว่าขอส่วนบุญ
เสียงเปรต <laughs> จะบ้าเหรอ เสียงมโนเท่
เอ อ แสดงว่าโน
จะไม่รู้ว่าจะมโนอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นอย่าบอกนะเธอมโนด้วยอ่ะ
โอ้ยอยาก อยากส่องแล้วว่ามีมีภาพให้ส่องไหมหรือยังไงอ่ะก่อนที่ไปส่องภาพคุณผู้ชม
เอาอีกแล้ว
ขอเพลงเข้ามาได้นะคะ
อืม
หลายๆคนบอกอุ้ยพี่คะ อยากจะขอเพลงจังเลยติดต่อยังไงกันบ้าง เอส เอ็ม เอส ของเราค่ะ พิมพ์ทีหนึ่งแล้วส่งมาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเจ็ดแปดสาม ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ สี่ แปด สาม และ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ เก้า แปด สาม ครับ
ใจแล้วจ้าหรือว่าจะสะดวกนะคะ ติดตามเราผ่านทาง Facebook ก็ได้ค่ะ โดยเฉพาะในช่วงศิลปินรับเชิญนะคะ เราจะมีการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ด้วยนะคะ ที่ thaithai Channel ค่ะ
ใช่แล้วเลยครับ หรือจะเป็นช่องทางทาง ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ อยู่ตรงนี้แล้ว ไทยไทยทีวีนะครับ
อืม
สแกน คิว อาร์ Code มุมจอทีวีตรงนี้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ ข่าวนี้ดีกว่านะคะ เรียกว่านับวันผู้ชมยิ่งโตขึ้นความโด่งดังของน้องเจ้าขุนน้องเจ้านายนะคะ ลูกชายของอพ่อเจกับแม่ปิ่นเนี่ยเรียกว่ายิ่งดังขึ้นไปทุกวี่ทุกวันเลย
ใช่แล้วเลยครับ
นะโอ้โหตอนนี้เนี่ยงานในวงการเนี่ยติดต่อมาเพียบเลยคุณ แถมนะคะเรียกว่ายังมีแฟนคลับเนี่ยติดตาม
อืม
follow นะคะตามเม้นต์เนี่ยทุกๆรูปภาพเลยจนมาถึงประเด็นฮอตเขาบอกว่าไปถามน้องสองคนดูซิว่าสเปคของหญิงสาวชะนีในฝันเป็นยังไงลูก
หุย เฮ้ย
เออ
เฮ้ยด
เฮ้ยอันนี้ภาพจากสุดสัปีดาห์ใช่ไหมคุณ
ดี อร่อยอร่อยอ่ะ
นี่แหละน้องเจ้านายคุณขานะเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรเนี่ยก็
โอ้โห
tag team กันไปนะขึ้นปกนิตยสารสุดสัปดาห์ประชันความหล่อเรียกว่าเท่กระชากหัวใจแฟนคลับสุดๆไปเลยเออ
เอองานนี้ก็ทำไม สาวแท้สาวเทียมสาวใหญ่สาวน้อยก็กรี๊ดกราดกัน
อืม ค่ะ โอ้
โดยเฉพาะนี่เลยนะ
กระตู้หู
เขาออกมาเปิดใจถึงสเปคสาวในฝัน
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะ
อืม
ว่าสเปคสาวๆเนี่ยที่เขาวาดกันไว้เนี่ยนะฮะหนุ่มๆบ้านนี้เนี่ยสเปคเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง
อายุเท่าไหร่อ่ะสิบห้าอะไรประมาณนี้ป่ะน้องๆสิบ้ห้าสิบหกไม่เกินนี้เนาะ
ประมาณนี ประมาณนี้ไงฮะ
แต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่เหมือนเขาไปอยู่เมืองนอกนะคุณตัวก็เลยอาจจะโต
ใช่ใช่
อืม อืม
นะฮะเออดูดีแก
เอาเด็กมากนะคะ
ตายแล้ว
อ่ะไหนถามสัมภาษณ์น้องนิดนึงก็แล้วกันนะคะอ่ะน้องเจ้านายเป็นไงบ้างลูกสบายดีนะคะเจ้านาย
อืม อืม สบายดีจ้
เอ อ นี่ไงนะเจ้านายก็บอกว่าผู้หญิงจะคว้าหัวใจของตัวเองนั้นเนี่ยต้องเป็นสาวไทยนะคะเพราะว่าคุยกันรู้เรื่องมากกว่า
อื ม
แต่ว่าเจ้านายบอกว่าก็ชอบผู้หญิงน่ารักนะ
อืม
แต่ว่าอยากจะขอแบบความแอบเปรี้ยวนิดนึง
เหรออย่างพี่แป้งได้ไหมครับเจ้านาย
อืม อย่างพี่แป้งได้ไหมคะเจ้านาย
ได้นะครับ
อ่ะได้ขอบคุณค่ะถามเองตอบเองนะคะ
อะไรอย่างนี้นะฮะ
มโนสุดฤทธิ์ต้องเจอกันก่อนถึงจะรู้ว่าใช่ไม่ใช่ค่ะพี่ พ่อกับแม่ก็สอนตลอดเวลาเลยว่าต้องให้เกียรติผู้หญิงนะ
เออ ทางด้านของเจ้าขุนนะฮะก็เผยบอกว่าที่จริงเนี่ยก็ไม่อยากพูดถึงสักเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวจะหาว่าแบบว่า เฮ้ยหลงตัวเองก็หวา
อ๋อเหรอลูก
เออส่วนเจ้าสมุทรนิดนึงยังเด็กอยู่นะสาวๆอดใจรอแป๊บนึง
เออรอก่อนรอน้องโตก่อน <laughs> เออคืออันนี้ใครเป็นพี่คนโตอ่ะ
รอหนูโตก่อนนะ
เจ้านาย
เจ้าขุนไง
เจ้านายปะเจ้าขุนเนี่ยเด็กอยู่เธอเจ้านาย เจ้าขุนเจ้าสมุทรอย่าไปเถียงชนีมโน
เจ้าสมุทรเนี่ยเด็ก
ก็เด็กไงก็เจ้านายเป็นพี่คนโตไง
เหรอ
เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรเห็นไหมในเรียงกันเนี่ยเออ น้องก็บอกหนูเป็น เอฟ ซี อยู่อย่าเถียงเห็นไหม
นี่เธอโมโหไปโมโหคนอื่นแล้วก็มามาพานใส่ฉันมันไม่ใช่นะคะ
เออ
ดูหล่อเนาะเหมือนคุณพ่อเนาะ
ใช่ไหมคุณพ่อนะ
ดูดิอุ้ยตายแล้วยิ้มเหมือนกันจังเลยอ่ะ
อืมยิ้มเหมือนกันคุณ
อยากเป็นคนใช้บ้านนี้จังเลยอ่ะ
เหรอทำไมอ่ะ
อย่าไปซักกางเกงในให้
โอ้ยดูแบบโรคจิตอ่ะเธอ เธอเป็นคนโรคจิตอะไรอย่างงี้ล่ะ
บ้า
อืม
เอาล่ะสาวๆคนไหนนะฮะ รู้ตัวว่ามีคุณสมบัติสวยเปรี้ยว
เออความหวานหวานแต่แบบแอบซ่อนเปรี้ยวนิดนึง
เออหวานซ่อนเปรี้ยว
เออ
ไม่ใช่กลิ่นตัวนะฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวว่าจะมีความแซ่บในตัว
เออการแต่งตัวนิสัยแซ่บ
ตำตำส้มตำเป็นอะไรเงี้ยแซ่บในตัวเอา
เธออันนั้นคนละแซ่บจ้ะ
เอาคนละแซ่บขอบคุณมาก
ความแซ่บความแบบว่า
ยังไง
เหมือนพี่นี่ไง
เหมือนพี่เหรอคือพี่
แบบความมั่นใจ
พี่คิดว่าตัวเองมีความแซ่บไหมถามจริงๆ
แซ่บมาก
เหรอ
อร่อยอร่อย
คิดว่าเป็นคนที่มีความหวานในตัวไหม
หวานมาก
เช่น
หวานหวาน
<laughs> ได้ทุกรส
และทุกรสนะฮะเออ
ใช่ไหม อืม
นะฮะอ่ะใครดูสำรวจตัวเองด้วย
จ้า
ว่าคุณสมบัติของคุณพร้อมหรือไม่ ถ้าพร้อมเชิญมโนจ้ะ
อืม เออแต่อยากเห็นคอมเมนต์ชอบอ่านคอมเมนต์นะ เวลาที่พี่เจเขาโพสต์รูปหรือว่าโพสต์คลิปของน้องเนี่ย โอ้โหคุณคอมเมนต์มันมาก
ใช่ไหม
ขอให้เข้าไปอ่านชะนีไทย ไม่แพ้ชาติในโลกจริงเม้นกันแบบ
ล่าสุด
อือหือ
ล่าสุดพี่เจเจตรินที่
ค่ะ
เฟซบุ๊กไลฟ์
ค่ะ ที่มีภาพหลุดน้องใช่ไหม
มีภาพหลุดน้องตอนที่น้องถอดกางเกง
ค่ะ
แล้วก็มันก็เห็น
เออ เห็น
<laughs> มันก็เห็นนั่นแหละ
ชะนีว่าไง
แล้วชะนีก็เม้นกระเทยเขาก็ไปเม้นนู่นนี่นั่น
เออ
บางคนก็แบบว่า อุ๊ยทำไมดกจังคะ
เออ
ทำไมตรงนั้นทำไมมองไม่เห็นอันนั้นเลยคะ
เออ
เออบางคนก็น้องยังเด็กอยู่ค่ะ มันก็อาจจะยังเล็กอยู่
เออ คือมีมีทั้งฝ่ายที่แบบคอยปกป้อง
คอยปกป้องแล้วก็นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออนะคะเออ นะ
งงไปหมด
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ผลงานล่าสุดของน้องก็คือมีผลงานนะคะถ่ายแบบให้กับนิตยสารสุดสัปดาห์ใครที่เป็นแฟนคลับก็รีบหาซื้อก่อนที่จะหมดแผงกันแล้วกันคุณผู้ชมนะ เชื่อว่าขายดีมากๆแหละ
อ่า ใช่ครับ
อืม
อ่ะ ขอบคุณข่าวกันด้วยนะฮะ จากไหนนะเธอ
ขอบคุณข่าวกันด้วยจากกระปุก ดอท คอม นะคะ แล้วก็ภาพประกอบจากสุดสัปดาห์ค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง